หน่อยนึง
ครับวันนี้จะมีการลาบนกนะฮะ
กลับแล้วครับ
ลาบนก นะครับไม่รู้จะเป็นสูตรใครนี่ตกลงเป็นสูตรใครครับพี่ สูตรพี่ลบเหรอ
ของ บารบ
สูตรพี่ลบใช่ไหมแต่พี่ดาเป็นคนคนเตรียม
เดี๋ยวเขา
เครื่อง
อุปกรณ์
อุปกรณ์ไปแล้ว
นกอะไรครับ นกอะไรนี่
นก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 เขา
อ๋อเดี๋ยว
นกเขานกเขาเหรอ โอ้นี่อะไรใส่ทำไมใส่เยอะขนาดนั้นข้าวคั่ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้าวคั่วแล้วก็
ผงชูรส
เอ่อชูรส
ก็พริกป่น
แล้วนกนี่สับเรียบร้อย
อันนี้เกลือ เกลือ
นี่อะไรเกลือ
เกลือป่น
เอาเกลือป่นไปนิดนึง ประมาณเอาใช่ไหมฮะ
<laughs> ประมาณนั้น
ประมาณประมาณเอาฮะ แล้วก็คนแล้วก็ คนใส่กันอ่ะโอเคโอเค อันนี้กับแก้มในวงเล่านะเนี่ย มีนกเขาตัวหนึ่งก็เลยสับพี่หนานสับไว้รอ
นกเขาไม่ใช่นกเรา
อ๋อ อ๋อ
อันนี้อันนี้สุกแล้วใช่ไหม
เฮ้ยยังไม่สุกเลย
ยังยังยัง
ยังเดี๋ยวไปคั่ว
ดิบดิบดิบอยู่
ครับไปคั่วใหม่
ดิบนะ
ใส่ข้าวคั่วไปแล้ว
อ๋อจริงๆแล้วไม่ต้องใส่ใช่ไหม
ทีนี้ก็ ก็ใส่น้ำสิครับทีนี้ใส่แล้วก็คั่วเอา
ข้าวคั่วนี่
ใส่น้ำแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าเราไม่ใส่น้ำมันก็จะไม่นั่น
อ๋อนี่อันนี้อันนี้อันนี้ตอนแรกนึกว่าจะได้ชิมฝีมือของพี่แสงสุรี
ต้องคั่วให้สุกนะ
ครับผม
อ่าอ่า
วันนี้ให้ป๋าทำเองเลยครับ
อ๋อนี่เชฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เชฟฝรั่งนะ
ครับผมเป็นเราทำไม่ค่อยเป็นครับผมลาบเรื่อง
อ่าเออ อันนี้คั่วแล้วเดี๋ยวถึงขั้นตอนไหนคั่วแล้วคั่วแล้ว จริงๆแล้วผสมเครื่องเรียบร้อยแล้วเนี่ยผสมข้าวคั่ว ผสมข้าวคั่วผสมเกลือ
อันนี้สูตรพิเศษ
อืมแล้วก็ผสมอ๋ออ๋อ
สูตรริมดอย สูตรริมดอยต้องผสมก่อนแล้วมาคั่วทีหลัง
เออเนาะ มันเป็น มันเป็นอะไรแบบบ้านๆนะ คือเราไม่ไม่ต้องการความสะดวกอะไรมากมายหรอก แต่ความสุขคือการได้ทำ คือการได้ทำกินนะฮะ
กูจะเผ็ดนี่พริกญี่ปุ่น
พริกผมใส่ไปแล้ว
อ๋องั้นก็ไม่ต้อง
อย่าลืมขั้นตอนนะ
ไม่รู้เผ็ดเปล่า
เตาก็ไม่ต้องใช้เตาแก๊สนะฮะนี่คือเตา
ภัตตาคารยังไม่มีเลย
เออเตาที่ติดเองนะฮะ
ทำ
นู่น
ทำแบบสด
นู่นพี่แสงนั่งรอกินอยู่นู่นน่ะตอนแรกใช้พี่แสงนะปรุง
ยอดเลย
ตอนแรกกะว่าจะได้กินเมนูของพี่แสงสุรีนะ
ไป ครับผมทำเป็นอาหารฝรั่งครับผม
อ๋ออาหารฝรั่งเชฟฝรั่งเนาะ
ทำพวกซุปพวกสเต็กพวก สลัดพวกซุปพวกนี้ทำได้
อ๋อซุปหน่อไม้ใช่ไหม
ไม่สู้ทำไมด้วย
ๆกลางคืนก็ยังทำได้เนาะ
เออเขาเรียกว่ากับข้าวในวงเล่า
เออ
เนาะ
ไม่เลือกเวลา
ไม่รู้เวลา
ทำได้ทุกเวลา
โอ้เริ่มจะมีกลิ่นหอมแล้วนี่ โอ้ย
ฮ่า มีไก่
แหม เคล็ดลับเคล็ดลับ คลึงอะไรนะคลึงคลึงนมอ่ะ
คลึงคลึง คลึงมะนาว
เคล้าคึงเคล้าคึง
อ๋อมะนาวเหรออ๋อคลึงนมหรือมะนาว
เคล้าคึง
เออสุดยอดเลย
สุดยอด
อือหือสเประจริง
หากินที่ไหนไม่มีนะภัตตาคารไม่มี
ไม่มีจริง
นี่แหละครับ
นกบินสูงแค่ไหนมันก็อยู่บนอยู่ในกระทะนะฮะ อันนี้คือเพิ่มข้าวคั่วอ่ะเพิ่มข้าวคั่ว ทำให้หอม
อาจารย์ถือไอ้ จานไปอยู่ตรงนั้นรอ เดี๋ยวเขาจะจะโยนไป
ว้าย
รับ
เขาเรียกว่าลาบลอยฟ้านะ
เดี๋ยวเก็บขาตัง
ครับวันนี้พอดี ในช่วงที่เราไปคอนเสิร์ตมานะฮะ ก็เลยพาพี่แสงนี่มานั่งทานข้าวทานข้าว
มานั่ง พักผ่อน
พักผ่อนทานข้าวเนาะ มันก็มี ต้มไก่
ต้ม ต้มไก่บ้าน
ไก่บ้านนะฮะเนี่ย ก็พี่หนานก็บอกว่ามี เมนูพิเศษคือลาบนกอ่ะจัดไป ให้เป็นฝีมือของป๋าลบ
ทีนี้แล้วก็ใส่ใบสะระแหน่ด้วยนะใส่ต้นต้นหอมซอยใส่ไปก็ใบสะระแหน่แล้วก็
อ๋อเหรอ
ใส่ผงชูรสสักหน่อยหนึ่ง
เอาใส่แล้วเมื่อกี้ใส่แล้ว
ถ้าไม่ใส่ทีนี้เวลาจะเราไปคั่วก็ ใส่เออใส่น้ำ
อ๋อเมื่อกี้มันต้อง
คุกให้มันคุกกิกคุกกิก
นกต้องสุกก่อนเมื่อกี้
ยังไม่สุกครับ
จริงๆมันมันดิบ
ก็สับไว้
อ๋อ
ก็สับไว้ยังไม่ยังไม่สุก
ก็เลยใส่เครื่องไปก่อน
ไม่เป็นไรก็ใส่เครื่องไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็สุกมันเวลาเราไป
เราแต่ข้าวคั่วมันจะ
มันน่ามันก็สุกมันเอง
เหรอ
คั่วมันจะสุกไง
จริงๆข้าวคั่วไม่ต้องสุกนะใช่ไหม เพราะข้าวคั่วใส่ก่อนแล้วถ้าไปเจอน้ำร้อนมัน
ไม่ใช่ เราก็จะใส่น้ำหน่อยๆก็ไปคั่วเอาทัพพีมาไว้
พอตอนนี้สุกแล้วคั่วใส่เอาออกเลยไง